ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนแม้สิทธิ์บัตรทองจะช่วยเราฟอกไตฟรีแต่ทางที่ดีควรไม่เป็นโรคไตกันเด้อ <laughs> สิบอกให้เทศบาลเมืองนครพนม
ไตของพี่น้องทุกคน
อยู่ในมือของพวกเรา
อยู่ในความดูแลของพวกเรา
อ่า
เชิญพี่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจักเทื่อลองเชื่อคำน้อง
ต่อไอ
ไต
อ่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและสปสช.เขตแปดไปเยี่ยมชมหน่วยฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมของเทศบาลเมืองนครพนม
ดูแล้วภูมิใจแทนพี่น้องประชาชนเทศบาลเมืองนครพนมได้จัดระบบทีมงานดูแลพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาฟอกเลือด
หลายคนชื่นชมที่เทศบาลเตรียมรับกับโรคนี้
มาช่วยชาวบ้านประเด็นนี้ดีกว่าไม่รับความสะดวกเราก็อำนวยความสะดวกเราตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาได้สามปีแล้วมีบริการรถรับส่งพร้อม
แต่ถึงแม้จะบริการฟรีก็ควรหลีกเลี่ยงการเกิดโรคไตเพราะชีวิตนี้จะสูญเสียทั้งหมดเรียกว่าตกนรกทั้งเป็นก็ว่าได้
เมืองใดจะน่าอยู่ เมืองนั้นสาธารณสุขจะต้องเข้มแข็งอย่างที่นครพนมเป็นตัวอย่าง
ดีค่ะ คุณหมอที่ฟอกไตก็ดีทุกคนแหละค่ะ บริการดีค่ะ
ศูนย์ฟอกไตแห่งนี้มีการจัดรถรับส่งฟรีแต่ทางที่ดีเราท่านควรหาทางป้องกันการเกิดโรคไตจะดีที่สุด
ไม่ได้มองว่าอยากจะให้ผู้ป่วยเพิ่มขึ้น อยากจะให้ผู้ป่วยสุขภาพดี
ทำงานร่วมกันดูแลพี่น้องให้เข้าถึงบริการมากที่สุดค่ะ เรื่องของโรคไตเราเอาอยู่
เราเอาอยู่
สรุปให้ดีๆจังซี่จังซี่ว่าโรคไตเป็นแล้วจะกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ดีสุดคือการป้องกันขอรับ
เทศบาลเมืองนครพนมและสป
สช.
<laughs> สุขภาพดีโอ้น้องพี่ต้องทำอย่าปล่อยให้โรคภัยขยำเราต้องทำทั้งกายทั้งใจ ถ้าร่างกายฟิตจะช่วยพิชิตโรคภัยสามสี่อจำไว้พี่น้องไทยจะแข็งแรง ข่าวดีๆกับพี่คำรณรู้ทันโรคเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องทำศูนย์ฟอกไตเทียมเทศบาลเมืองนครพนมนะ <laughs> จะบอกให้
สามสี่อจำไว้พี่น้องไทยจะแข็งแรง